เรื่องธรรมะ คำสั่งสอน สิ่งใดก็ตามพูดออกไป กินใจหรือว่าถูกใจหรือว่าดลใจ หรือเป็นเครื่องชักนำชักจูงให้ผู้ได้ยินได้ฟัง นำไปคิดนำไปปฏิบัติแล้วเกิดผล คำพูดนั่นแหละเป็นคำพูดที่สาระที่มีประโยชน์ ถึงจะพูดมากมาย ทั้งวันทั้งคืน แต่พูดไปแล้ว ผู้ฟัง ไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติหรือผู้ฟัง ไม่ได้ดลใจ หรือไม่กระทบใจ หรือไม่ชักนำไม่ชักจูงใจ ให้ประพฤติปฏิบัติ คำพูดนั้น ก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับคนคนนั้นแต่อาจจะเกิดสำหรับคนคนอื่นนะ เพราะนั้น การพูด อย่างมีโยมถามหลวงปู่ดุล บอกหลวงปู่ ธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล และจะสอนคนอื่นจะให้สำเร็จมรรคผลได้ไหม หลวงปู่ดุลก็ตอบแบบง่ายๆว่า หมอ ที่เป็นโรคภูมิแพ้ แต่รักษาโรคภูมิแพ้คนอื่นให้หายได้ไหม คือรักษาแก้หวัดได้ไหมรักษาโรคหวัดของคนอื่นได้ไหม อันนี้ก็ คล้ายๆกับว่า ยานั้นเป็นยาอยู่อย่างเดิม แต่คนที่ให้ยานั้นอาจจะ หย่อนเรื่องธรรมะ แต่ว่าธรรมะนั้น เป็นธรรมะ อย่างเดิมยานั้นคือยาอย่างเดิมแต่คนที่ให้ยานั้น คืออีกต่างหาก อันนี้ก็เป็นแนวความคิดอันหนึ่งเหมือนกัน อย่างหลวงปู่ล่าท่านก็บอกว่า ถ้าว่าจะให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ซะก่อนจะมาสอนคน พุทธศาสนาก็คงจะไม่แพร่หลายถึงขนาดนี้ เพราะนั้นท่านผู้ใดก็ตามพอที่จะสั่งสอนได้ก็สั่งสอนไปเมื่อเราเรียนกอไก่ได้แล้วก็เรียนกอไก่ เมื่อเรียนขอไข่คอขวดคอควาย จึงฮอนกฮูก อ่านออกเขียนได้เท่าไหร่ เราก็สอนไปตามนั้น แต่จะไปสอนในทางที่มันไม่ถูกต้อง แต่ถ้าสอนที่ไม่ถูกต้องนั้นอันนั้นไม่ได้ผิด เป็นบาปทางจิตใจอีกทำให้เขาเข้าใจผิด อันนี้ก็ เป็นแนวความคิดของครูบาอาจารย์ อย่างยกตัวอย่างอย่างในประวัติของหลวงปู่ชาก็เหมือนกัน ท่านไปสนทนาเกี่ยวกับวินัย ไปเจอกับสหธรรมิกไปเจอกันใหม่ ก็ไปพูดเกี่ยวกับวินัย สนทนากันเกี่ยวกับวินัยสิกขาบทนั้นเป็นอย่างนั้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 นสิกขาบทนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่องค์ที่อธิบายเรื่องวินัยให้ฟังนั้น ท่านลืม ท่านลืมไป จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับ พอแยกย้ายกันกลับ ต่างองค์ก็ต่างนอนองค์ที่อธิบายวินัยให้ฟังเอามือกายหน้าผากว่าเราอธิบายวินัยให้เพื่อนพระฟังเนี่ย ถูกต้องหรือเปล่า พอทบทวนนะโอ้ไม่ได้ผิด เราบอกผิดแล้วเนี่ยผิดวินัยแล้วแค่ว่าเราบอกสิกขาบทนี้ไม่ถูกต้องแล้ว ถ้าองค์นั้นจำไปอย่างอย่างที่เราพูดเนี่ย ถ้าเราตายค่ำคืนเนี่ยเมื่อเราตายไปเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ไปแก้ไขให้องค์นั้นเนี่ย องค์นั้นก็จะเอา ธรรมที่เราอธิบายเนี่ยไปพูดให้องค์อื่นฟังอีก องค์อื่นก็จะเข้าใจ พระวินัยคาดเคลื่อนไปอีก ไม่ได้ ท่านก็เลยสมัยนั้นไม่มีไฟฉายใช่ไหมมีแต่ไฟเทียน ลงมาจากเขาเลยว่างั้นเถอะเดินลงมามาหาที่พักขององค์นี้ มาบอกว่านี่นะที่สนทนากันน่ะผมพูดวินัยผิดไป ตามไม่จริง มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมทบทวนดูแล้วมันเป็นอย่างนี้ที่ผมพูดครั้งก่อนนะผิดนะอย่าจำเอา เอาจำเอาครั้งนี้นะ อ่า พอตอนเช้าก็มาเลยถามท่านว่าทำไมท่านจึงลงมา ท่านบอกว่าเวลาผมตายค่ำคืนนะ ผมสอนท่านแล้ว ท่านเอาคำพูดของผมไปบอกกล่าวคนอื่นอีกทำให้ทำวินัยวิปริต นะ ขนาดนั้นล่ะครูบาอาจารย์ท่านรับผิดชอบ ในหลักธรรมวินัย แต่สมัยก่อนไม่มีหนังสือเด้ไม่มีพระไตรปิฎก ไม่มีเทปซีดีอย่างทุกวันนี้ เพราะนั้นบอกกล่าวกันด้วย คำพูด ท่านต้องรับผิดชอบขนาดนั้นท่านเคารพใน พระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นการที่จะพูดกล่าวอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ต้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลซะก่อน เรารู้อย่างไรว่ามั่นใจไม่ผิดนะเราจึงสอนอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ายกเมฆพูดไป เราได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ยังไงได้ปฏิบัติยังไง เราก็สอนอย่างนั้น อันนี้ก็คือการแนะนำสั่งสอน จะทำให้พระธรรมวินัยไม่วิปริตนะ เพราะนั้นของหลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ไม่ได้พูดธรรมะ สูงส่ง เป็นธรรมะพื้นๆสำหรับ พวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าหากว่าต้องการฟังธรรมะอันสูงส่งก็ไปฟังธรรมะของหลวงตามีเยอะแยะไปที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าในตำรับตำราก็มีหนังสือขององค์ท่านมีมาก อย่างหนังสือแว่นดวงใจนะเล่มใหญ่ๆ อยู่ครบบริบูรณ์นะอยู่ในนั้นท่านอธิบายเรื่อง มรรคเรื่องผลอยู่ในนั้นจบ ตลอดถึง อวกาศของจิตอวกาศของธรรมก็มี ธรรมะชุดเตรียมพร้อมก็มีที่เป็นหนังสือ ที่มีสาระที่เป็นประโยชน์สำหรับภาคปฏิบัติ จากนั้นก็มีเทป เทปก็มากที่องค์หลวงตาอธิบายธรรมะ ขั้นสูง สูงลำดับลำดับขึ้นไปจนถึง ที่สุดว่างั้นเถอะที่สุดก็คือมรรคผลนิพพาน แต่สมัครที่หลวงพ่อ ในพูดในเทปเนี่ยก็คือเรื่อง การปรับตัวการอยู่ร่วมกันในชุมชนพ่อแม่พี่น้องการอยู่ร่วมกัน เราเป็นพ่อเป็นแม่ทำหน้าที่อย่างไรในฐานะที่เราเป็นลูกเราทำหน้าที่อย่างไร เราเป็นพลเมืองของประเทศชาติเราควรทำหน้าที่อย่างไร โดยมากก็ชี้แนวทางให้เห็นว่าอันนี้ควรจะเป็นอันนั้นอันนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ ซะมากกว่าใน คำพูดของหลวงพ่อที่อัดเทปแจกในครั้งนี้ แต่หลวงพ่อฟังดูแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคมไม่มากก็น้อย เพราะนั้นจึงได้อนุญาตให้ ออกแจกจ่าย ดู แล้วก็อยากจะฟังเสียงสะท้อนเหมือนกันนั่นแหละ อยากจะฟังเสียงสะท้อน หลวงพ่อพูดออกไปคำใดพร้อมที่จะยอมรับทุกคำ ติเตียนเหมือนกันแต่ไม่ยอมไม่ยอมรับคำชมหรอกอยากจะยอมรับคำติเตียน ถ้าว่าใครมีความเห็นว่ายังไงพร้อมยอมรับ แล้วก็จะปรับปรุงแก้ไข ยอมรับทั้งหมด ยินดีรับฟัง ที่เขาตำหนิมา แต่ว่าก่อนที่จะตำหนินั้นต้องนอนฟังให้ดีนะ เทปหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อฟังแล้วถ้าฟังแบบฉาบฉวย นั่งรถฟังอะไรฟังเนี่ยจะไม่เข้าใจ เพราะว่าคำพูดหลวงพ่อเนี่ยช้าแต่ละคำบางทีย้ำกัน เหมือนกับคนแก่อายุแปดสิบเก้าสิบพูดอย่างนั้น แต่พอฟังฟังไปก็น่ารำคาญตัวเองเหมือนกันนะ เพราะทำไมมันพูดช้าขนาดนี้เราพูดนะทำไมเราพูดเร็วอยู่นะทำไมมันไปพูดใส่เทปออกเป็นเทปแล้วทำไมมันช้านะ มันแปลกเหมือนกันนั่นนะ เพราะนั้นการที่จะฟัง คำพูดของหลวงพ่อเนี่ย ต้อง นั่งดีๆเอามือกายหน้าผากดีๆค่อยฟังเออ จะรู้ได้จะวิเคราะห์ได้ว่าเออพูดเป็นยังไงยังไงยังไงย้ำช้าๆถ้าว่าคนที่ช้าเนี่ยเออก็ชอบนะแต่คนที่เร็วเนี่ยรำคาญ คนที่เร็วเนี่ยรำคาญรำคาญคำพูดของหลวงพ่อในเทป แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อก็ยังรำคาญเอ๊ะ ตามปกติเราพูดเร็วอยู่นะทำไมมันเสียงอยู่ในเทปทำไมมันช้า หรือว่าเวลาอัดเทปมัน slow slow หรือเปล่าก็ไม่รู้นะวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แต่ทีนี้มันฟังประกันไหนก็ทุกกันทีนี้เอ๊ะ แสดงว่าเราเนี่ยพูดช้าวะวะวะแต่แต่ทำยังไงได้ อุปนิสัยใจคอเนี่ยจะไปเปลี่ยนพูดไปถ้าพูดเร็วพูดผิดพูดถูกก็ยิ่งแย่ใหญ่อีกทีนี้ เออก็เลยพูดเอาช้าตามช้าเลยตามเลยไปอย่างนั้นนะ <laughs> เพราะนั้นพวกเรานะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อพูดช้าพวกเราก็ฟังช้าตามไป เออค่อยๆฟังไปเรื่อยๆแหละนะ แต่แต่ถึงยังไงก็ฟังให้เกิดสาระให้เกิดประโยชน์ นั่นแหละ แต่ว่าสิ่งตรงไหนที่ฟังดูแล้วมันขวางหูหรือว่าไม่ถูกต้องเอาเขียนใส่กระดาษโน้ตโน้ตมาก็ได้หลวงพ่อยินดีรับฟังเหมือนกัน